สวัสดีครับพี่น้องบารมี เรื่องราวในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องราวของคำทำนาย ซึ่งถ้าหากว่าพี่น้องบารมีคนจนท่านไหนที่ฟังแล้วเกิดรู้สึกว่าประทับใจ กรุณาช่วยกดแชร์ออกไปให้เพื่อนพี่น้องบารมีท่านอื่นๆได้รับทราบเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเถอะนะครับ คำทำนายนางสงกรานต์ 2565 กิริณีเทวี พืชผลอาจเสียหาย เหตุธัญญาหารวิบัติ นางสงกรานต์ 2565 ทรงพระนามว่ากิริณีเทวี ทรงพหุรัตน์ทัดดอกมณฑา ทรงช้างเป็นพาหนะ คำทำนาย เกณฑ์ธัญญาหารวิบัติ ข้าวกล้าในนาจะเกิดด้วงและแมลง เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีไฟ ทำให้น้ำน้อย เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 65 นายชายนครชัย อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เปิดเผยว่า สวท.จัดทำภาพวาดนางสงกรานต์ประจำปี 2565 พร้อมกับเผยแพร่ประกาศวันสงกรานต์ของฝ่ายโหรพราหมณ์ กองพระราชพิธี สำนักพระราชวังดังนี้ ปีขาน ผีเสื้อผู้หญิง ธาตุไม้ จะตวาศก จุลศักราช 1384 ทางจันทรคติ เป็นปกติมาสวาท ทางสุริยคติ เป็นปกติสุรทิน วันที่ 14 เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติ ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้น 13 ค่ำ เดือน 5 9:45 น. 46 วินาที นางสงกรานต์ 65 ทรงนามว่ากิริณีเทวี ทรงพหุรัตน์ทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารทั่วหน้า พระหัตถ์ขวาทรงขอ พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชร หรือช้างเป็นพาหนะ วันที่ 16 เมษายน เวลา 13:49 น. 48 วินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ เป็น 1384 ปีนี้ วันพุธเป็นธงชัย วันอังคารเป็นอธิบดี วันอังคารเป็นอุบาท วันพฤหัสบดีเป็นโลกาวินาศ ปีนี้วันอาทิตย์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 400 หา ตกในโลกมนุษย์ 40 หา ตกในมหาสมุทร 80 หา ตกในป่าหิมพานต์ 120 หา ตกในเขาจักรวาล160 หา นาคให้น้ำ4ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เสีย2ชื่อ วิบากข้าวก้า ในภูมินาจะเกิดกิมิขาติด้วงและแมลง จะได้ผลกึ่งเสียกึ่ง เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีเตโช ไฟ ทำให้น้ำน้อย พี่น้องบารมีครับท่านที่ฟังถึงขนาดนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ใครที่เป็นชาวไร่ชาวนา กรุณาลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ ต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องราวของประวัตินางสงกรานต์ ประวัตินางสงกรานต์ นางสงกรานต์ 2565 นามว่านางกิริณีเทวี หรือนางกาฬกิณีเทวี และประวัตินางสงกรานต์ทั้ง7นาง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวันสงกรานต์ ส่วนใครที่ยังไม่ทราบ หรือว่าจำไม่ได้ วันนี้ครับ บารมีมีเรื่องราวของประวัตินางสงกรานต์ทั้ง7นำมาเล่าสู่พี่น้องบารมีคนจนฟังครับ ประวัตินางสงกรานต์ทั้ง7นาง นางสงกรานต์นั้น เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหม หรือว่าท้าวมหาสงกรานต์ และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช สวรรค์ชั้นที่1ในทั้งหมด6ชั้น ซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกระบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือว่าในวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดที่ว่า วันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ นางสงกรานต์มีทั้งหมด7องค์ ได้แก่ 1 นางสงกรานต์ทุงสัตเทวี ทุงสัตเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีปัทมราช แก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหาร คืออุทุมพรมะเดื่อ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จไสยาสเหนือปริศยางคุด 2. นางสงกรานต์โคราคเทวี โคราคเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ทัดดอกปิ มีมุกดาหาร ไข่มุก เป็นเครื่องประดับ ภักษาหาร คือเตละ น้ำมัน อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับเหนือพยัคฆ์เสือ 3. นางสงกรานต์รากสัตเทวี รากสัตเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทัดดอกบัวหลวง มีโมรา หิน เป็นเครื่องประดับ ทักษาหารคือโลหิต เลือด อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับ เหนือวราหะ หมู 4. นางสงกรานต์มณฑาเทวี มันทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทัดดอกจำปา มีไททูล พลอยสีเหลืองแกมเขียวเป็นเครื่องประดับ พระรักษาหารคือนมและเนย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จไสยาสเหนือปริศยานพัดพระ ลา 5. นางสงกรานต์กริณีเทวี กริณีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทัดดอกมณฑา ยี่หก มีมรกตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหาร คือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จไสยาสเหนือประภาคชสาร ช้าง 6. นางสงกรานต์กิมิทาเทวี กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทัดดอกจงกุลนี มีบุษราคำเป็นเครื่องประดับ ภักษาหาร คือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือพิน เสด็จประทับยืนหรือมหิงสา ควาย 7. นางสงกรานต์มโหธรเทวี มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทัดดอกสามหาว ผักตบชวา มีนิลรัตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหาร คือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จประทับ เหนือมยุราปักษา นกยูง และนี่ครับ คือเรื่องราวของนางสงกรานต์ทั้ง7องค์ครับ พี่น้องบารมี ท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ พี่น้องบารมีครับ สงกรานต์ในปีนี้ ปี 2565 อาจจะแตกต่างไปกับสงกรานต์ในปีก่อนๆที่ผ่านมา ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ในประเทศไทยของเรา และก็เรื่องราวสถานการณ์ในต่างประเทศ ล้วนแล้วแต่อาจจะทำให้สงกรานต์ปีนี้ 2565 มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นอย่างมาก ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พี่น้องบารมีคนจนทุกคน ถ้าหากว่ามีอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือกันได้ พอจะแบ่งเบากันได้ เราก็ช่วยกันไปนะครับพี่น้อง ถ้าวันนี้เราไม่ช่วยกัน แล้วใครกันล่ะครับ จะช่วยเรา วันนี้ครับถ้าหากว่ามีญาติของเรา หรือว่ามีเพื่อนบ้านของเรากำลังเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่ากำลังต้องการได้รับการรักษา พี่น้องบารมีครับสงกรานต์ปีนี้อยากจะขอให้ช่วยเหลือกันครับ ช่วยเหลือกันแบบที่ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพียงแค่ตามประเพณีเท่านั้นถึงจะได้มีโอกาสช่วยเหลือกันได้ เพราะว่าการช่วยเหลือกันในช่วงสงกรานต์ปีนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับ บารมีเลยอยากจะเน้นย้ำตรงนี้อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องบารมีครับเพราะว่าบารมีก็เห็นพี่น้องบารมีหลายท่านที่อยู่ในหมู่บ้านที่บารมีได้อาศัยอยู่ได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยตลอดมา บารมีเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกซึ้งใจยิ่งนักและเชื่อว่าที่ที่ท่านอยู่นั้นมีการช่วยเหลือกันแบบนี้เป็นแน่ครับ เอาละครับพี่น้องบารมีแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ใครมีอะไรอยากจะฝากให้บารมีพูดอยากจะฝากให้บารมีบอกในท้ายคลิปวิดีโอแบบนี้กรุณาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสามารถบอกกันได้เลยว่าฝากให้บารมีประชาสัมพันธ์หน่อย ฝากบอกบารมีหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวนั้นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้สามารถบอกกันได้นะครับหรือว่าจะทักมาพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook บารมีคนจนได้เลยนะครับบารมียินดีแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านครับถึงแม้ว่าเสียงของบารมีอาจจะไม่ดังเท่าไหร่แต่ก็อยากจะช่วยพี่น้องบารมีเท่าที่กำลังบารมีพอจะมีครับขอบคุณครับพี่น้องบารมีคนจน